สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้เรามาพบกับคุณครูพุทธานะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ สี่ นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ รหัสวิชาวแหวนหนึ่งสี่สองศูนย์หนึ่งนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรครับ วันนี้อัลกอริทึมและเหตุผลเชิงตรรกะเรามาเจอกันเป็นครั้งที่สองนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เรามารู้ก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ เด็กๆจะต้องรู้อะไรนะครับ เมื่อเรียนจบนะครับ การแสดงขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหานะครับ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างง่าย อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องสามารถทำได้นะครับ นิยามศัพท์ ตรรกะ ตรรกะคืออะไรนะครับ คือการคิดแบบมีเหตุมีผล ซึ่งแต่ละคนนะครับมีการคิดไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความคิด เหตุผลในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆที่แตกต่างกัน นะครับ ตรรกะก็คือการคิดแบบมีเหตุมีผล นะครับ แต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะใช้ความคิดเหตุผลในการทำสิ่งต่างๆเรื่องอะไรนะครับ ไปดูตัวอย่างนะครับ จากรูปเด็กๆเห็นอะไรไหมครับ บางคนอาจจะมอง ว่าแบงค์แอนวินเห็นชื่อแล้วเรียกได้เลย นักเรียนบางคนอาจจะบอกเอ้าแบงค์เป็นผู้ชายนะ แต่งกายมีผูกโบผูกเนคไท มีรองเท้าสีดำ แอนล่ะแอนมีผมมัดจุก สองข้าง วินล่ะทรงผมอ่าผม ชี้โดเดนะครับ ยกแขนทั้งสองข้างนะครับ อาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าตรรกะในการคิดอาจจะคิดไม่เหมือนกันไปดูที่ว่าคุณครูอาจจะมองว่า แบงค์แอนวินเห็นไหมครับ รูปร่างเขาเป็นยังไงครับ เด็กๆมองดูอ่าคุณครูอาจจะบอกว่า นำเด็กสามคนนี้มาจัดแถวดูซิว่าจัดจากสูงไปหาคนที่ต่ำที่สุด หรือให้คนที่ต่ำที่สุดอยู่ข้างหน้า แล้วให้คนที่สูงที่สุดไปอยู่ข้างหลัง อันนี้อาจจะใช้ตรรกะในการคิดนะครับ นะครับ คุณครูแทนด้วยคำพูด แทนด้วยคำพูดด้วยตัวอักษร นะครับ แบงค์วินแอนคุณครูจัดแล้วเห็นไหมครับ จัดจาก แบงค์ไปวินไปแอน เมื่อกี้ แบงค์แอนวินเห็นไหมครับครูจัดจากสูงไปหาต่ำเสร็จแล้วครูใช้คำพูดตัวอักษรแทนเห็นไหมครับแบงค์สูงกว่าสูงกว่าใครครับวิน แล้ว วินสูงกว่าแอนเห็นไหมครับตรรกะที่ครูใช้ ครูนำมาจัด เรียงลำดับความสูงไปหาต่ำสุดนะครับ เสร็จแล้วครูแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ มันจะได้เป็นยังไงครับ สัญลักษณ์เรา สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ ตรรกะการคิด เมื่อกี้เราแทนด้วยคำพูดแล้วว่าแบงค์สูงกว่าวิน วินสูงกว่าแอน ต่อไปเราจะใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เข้ามา แบงค์ สูงกว่าแสดงว่าต้องเป็นค่าอะไรครับ อ่าแบงค์ก็ต้องมากกว่า ก็คือสูงกว่า วิน เสร็จแล้ววินสูงกว่าแอน ถ้าครูไล่ย้อนมาแอน เตี้ยกว่าวิน วินเตี้ยกว่า แบงค์นะครับ ครูใช้สัญลักษณ์ อ่าสัญลักษณ์อะไรครับ ไปดูซิ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์เมื่อกี้ที่เราใช้ก็คือมากกว่า กับ อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าน้อยกว่า เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงข้ามกัน ข้อสังเกตนะครับ มากกว่า อะไรที่มากกว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ จะปากอ้าไปหา คือจะกินคนที่มีค่ามากกว่า อ่าเด็กๆจำไว้เลย ถ้าปากอ้าหันไปหาคนไหน คนนั้นจะโดนกิน แสดงว่าคนนั้น มาก มีค่ามากนะครับ แต่ถ้าตูดแหลมๆหันไปหาใคร แสดงว่าคนนั้นหรือตัวเลขตัวนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นมีค่าน้อย อ่าให้เด็กๆจำไว้ ถ้ามีค่ามากปากอ้าหันไปพร้อมที่จะกินได้เลย กินแล้วเขาจะอิ่ม อ่าเด็กๆจำไว้นะครับ อ่าเทคนิคการจำนะครับ โอเคนะครับ อ่า สรุปสิ่งที่เราเรียนมาในคลิปเมื่อกี้อ่านะครับ สิ่งที่เราเรียนมาเมื่อกี้ เขาบอกว่าการใช้เหตุผลกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องมาร่วมพิจารณา นะครับ เราใช้กฎเกณฑ์ หรือว่าเงื่อนไขมาร่วมพิจารณาด้วย เราตรวจสอบปัญหาหรือเหตุการณ์ก่อน แล้วเราก็พิจารณาจากความเป็นไปได้เห็นไหมครับ เมื่อกี้คุณครูมีเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย มาเป็นโจทย์ให้นักเรียนแล้วให้ถามว่าแต่ละคนอาจจะคิดมีตรรกะการคิดไม่เหมือนกัน ของคุณครูก็ แก้ปัญหาด้วยการจัดคนสูงไปหาคนเตี้ยสุด นะครับ นะครับ ใบงานวันนี้นะครับ คุณครูมีกิจกรรมมาประดองนะครับ ให้เด็กๆได้ทดสอบนะครับ ใบงานวันนี้นะครับ คำชี้แจงพิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วเติมข้อความลงในช่องว่าง ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าหรือมากกว่าลงใน ช่องวงกลมนะครับ ถ้าข้อมูลเพียงพอที่จะสรุปได้ให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะครับ หน้าข้อความสรุปได้ว่าและ เขียนข้อสรุป นะครับอันนี้เป็นคำชี้แจงนะครับถ้าข้อมูลไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ให้เขียนเครื่องหมายลงในสรุปที่ได้ นะครับ อ่ะอ่ะเด็กๆมาดูครับ อันนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำมาให้ใบงานนะครับใครอะไรที่ไหน อ่าดูตัวอย่างข้อมูลที่กำหนดให้เขาบอกว่าห้องสมุด สว่างกว่าห้องเรียน และห้องเรียนสว่างกว่าห้องพยาบาล พอเราเขียนออกมาเราใช้ตรรกะในการคิดออกมาเป็นยังไงครับนะครับห้องสมุด สว่างกว่าอ่าก็มากกว่าห้องเรียน ห้องเรียนสว่างมากกว่าห้องพยาบาลเห็นไหมครับ แล้วเราจะสรุปได้ยังไงครับ สรุปได้ไหมว่าห้องพยาบาล สว่างน้อยกว่าห้องสมุดเด็กๆจะสรุปได้ไหมครับ สรุปได้ว่า ห้องพยาบาลสว่างน้อยกว่าห้องสมุด หรือสรุปไม่ได้ครับอาจาก ที่เราไล่ออกมาเห็นไหมครับ ห้องพยาบาลน้อยกว่า ห้องเรียนแล้วก็น้อยกว่าห้องสมุดเห็นไหมครับห้องพยาบาลสว่างน้อยกว่าห้องสมุด สรุปได้ว่า เห็นไหมครับเราสรุปออกมานะครับตรรกะใช้ตรรกะในการแก้ปัญหานะครับ อันนี้งานของคุณครูนะครับ อันนี้ให้เด็กๆนะครับทำลงในสมุดนะครับ จำปูเป็นน้องของจำปีและจำปาเป็นพี่ของจำปี อ่าเด็กๆคิดว่าใครจะอยู่ตรงนี้ แล้วใครจะอยู่ตรงนี้ใครจะอยู่ตรงนี้แล้วจะใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าอ่าแล้วให้เด็กๆ ติ๊กให้คุณครูว่าจะใส่ช่องไหนแล้วจำปูเป็นอะไร อ่าตรงนี้นะครับกับจำปา อ่าให้เด็กๆทำส่งคุณครูนะครับ บันทึกให้เด็กๆเขียนลงในสมุดนะครับแล้วตัวที่สองนะครับ ให้เด็กๆนะครับหาความสัมพันธ์ระหว่างรูปที่หนึ่งและรูปที่สองแล้วทำนายผลลัพธ์ของรูปที่สามโดยวาดรูปลงในตาราง รูปที่หนึ่งสามเหลี่ยมไปสี่เหลี่ยมไปวงกลม พอมารูปที่สอง วงกลมไปสามเหลี่ยมไปสี่เหลี่ยม ถ้ารูปที่สามเด็กๆจะทำนายผลลัพธ์ออกมาได้อย่างไรนะครับอันนี้คืองานนะครับที่คุณครูมอบให้เด็กๆทำท้ายคลิปนะครับแล้วก็บันทึกลงในสมุดนะครับส่งเข้าในไลน์กลุ่มนะครับสำหรับวันนี้คุณครูพุทธาก็ขอสวัสดีครับ